ทำใจของเรานะให้ว่างว่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างไปให้หมด ทำใจให้ว่างว่าง ว่างเปล่าจาก ความคิดใดๆทั้งสิ้น แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ นิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือ ซึ่งเป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น ของตัวเรานะจ๊ะ แล้วก็เป็นต้นทาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันตุทุกพระองค์ ถ้าเริ่มหยุดใจของท่าน อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ ภายหลังจากที่ท่าน ปล่อยวางทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่างแล้ว ก็ใจหยุดตรงกลางตรงนี้ หยุดนิ่งอย่างเดียว ไม่ได้ไปทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ พอถูกส่วนใจก็ตกศูนย์ เคลื่อนก็ไปสู่ภายใน แล้วก็เห็นดวงธรรมลอยขึ้นมา เป็นดวงใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย ใส บริสุทธิ์ กลมรอบตัว เหมือนดวงแก้ว สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ใสเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ และท่านก็ใจหยุดนิ่ง ในนิ่งอย่างเดียวต่อไป นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม พอถูกส่วนก็ เห็นไปตามลำดับเลย ในสิ่งที่มีอยู่ในตัว เห็นดวงธรรมในดวงธรรม คือกลางดวงปฐมมรรค ก็เข้าถึงดวงศีล กลางดวงศีลก็เข้าถึงดวงสมาธิ กลางดวงสมาธิก็เข้าถึงดวงปัญญา กลางดวงปัญญาก็เข้าถึงดวงวิมุตติ กลางดวงวิมุตติก็เข้าถึงดวงวิมุตติญาณทัศนะ ทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัว ตั้งแต่ดั้งเดิมมาแล้ว เป็นแผนผังของชีวิต ดวงธรรมเหล่านี้ก็จะกลั่นใจให้ใสๆบริสุทธิ์ หลุดพ้นไปตามลำดับ แล้วก็เชื่อมให้เข้าถึงกายภายใน คือกายมนุษย์ ละเอียด ในกลางกายมนุษย์ละเอียดก็จะเข้าถึงกายทิพย์ หยาบในกลางกายทิพย์หยาบก็จะเข้าถึงกายทิพย์ละเอียด ในกลางกายทิพย์ละเอียดก็เข้าถึงกาย รูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบก็เข้าถึงกายรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายอรูปภพหยาบ ในกลางกายรูปภพหยาบเข้าถึงกายอรูปภพละเอียด ในกลางกายรูปภพละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมโคตภู หยาบ ในกลางกายธรรมโคตภูหยาบก็เข้าถึงกายธรรมโคตภูละเอียด ในกลางกายธรรมโคตภูละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบัน หยาบ หน้าตักห้าวาสูงห้าวาเกศอโปตูมนะจ๊ะ ในกลางกายธรรมพระโสดาบันหยาบ ถูกส่วนก็เข้าถึงกายธรรมพระโสดาบันละเอียด ในกลางกายธรรมโสดาบันละเอียดถูกส่วนก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี หยาบ หน้าตักสิบวาสูงสิบวา ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามี หยาบก็เข้าถึงกายธรรมพระสกิทาคามี ละเอียด ในกลางกายธรรมพระสกิทาคามีละเอียดก็เข้าถึง กายธรรมพระอนาคามีหยาบ หน้าตักสิบห้าวาสูงสิบห้าวา ในกลางกายธรรมพระอนาคามีหยาบก็เข้าถึงกายธรรม พระอนาคามีละเอียด ในกลางกายธรรมพระอนาคามีละเอียดก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์หยาบ หน้าตักยี่สิบวาสูงยี่สิบวา ในกลางกายธรรมพระอรหันต์หยาบก็เข้าถึงกายธรรมพระอรหันต์ละเอียด ทั้งหมดมีสิบแปดกายซ้อนๆกันอยู่ภายใน เป็นทางมรรคผลนิพพาน ท่านก็ได้บรรลุมรรคผลนิพพานที่มีอยู่ในตัวของท่าน เมื่อบรรลุแล้วก็นำมาถ่ายทอด ให้แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ได้เข้าถึงตามพระองค์มั่ง เพราะพระองค์ทราบดีว่า มนุษย์เทวดาทั้งหลายในตัว ล้วนมี กายในกายเหล่านี้ธรรมในธรรมเหล่านี้ ซ้อนๆกันอยู่ แต่ไม่รู้ตัวเองว่ามีอยู่ เพราะฉะนั้นท่านก็ถ่ายทอดสอนไป และในสุดก็มีผู้บรรลุธรรม ตามพระองค์ เป็นพระอริยเจ้า มากมายทีเดียวทั้งมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้เนี่ย จึงมีความสำคัญมาก ที่ เราจะต้อง หยุดนิ่งให้ได้ เข้าไปครอบครองให้ได้ เพื่อจะเข้า ถึง กายในกายดังกล่าว ได้ก็ถึงมรรคผลนิพพานดังกล่าวที่มีอยู่ในตัวของเรา เพราะฉะนั้นมรรคผลนิพพานนี้ ไม่ได้พ้นกาลสมัยที่จะเข้าถึงได้ แต่ว่าอยู่ในกาลสมัยตลอดเวลา ไม่เกี่ยวกับกาลเวลา เป็นอากาลิโกจริงๆจะเข้าถึงได้ก็ต้องหยุดอย่างเดียว ใจหยุดนั่นแหละ เป็นตัวสำเร็จดังที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทัสโรผู้คนพบวิทยาธรรมกาย ท่านได้สรุป คำสอนเอาไว้อย่างนี้ ตรงตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย เราก็จะต้องประคับประคองใจเนี่ยให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย เฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล ที่เรากำลังจะมาพร้อมใจกัน หล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ ด้วยทองคำ เราได้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เป็นอารมณ์ต่อเนื่องกันมาณยาวนานแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย เราจะเริ่มต้นด้วยการตรึก ระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่เราคุ้นเคย อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างสบายสบาย ให้ท่านหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา แล้วก็เอาใจหยุดนิ่งๆนุ่มๆ ที่ กลางหลวงปู่ ในกลางกายของเรานะจ๊ะ นิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ พร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่ง โดยบริกรรมภาวนา ในใจเบาๆ ให้สม่ำเสมอ ว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง นึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ควบคู่กันไปนะจ๊ะ เพราะคำว่าสัมมาอรหังนี้ เป็นคำที่พระเดชคุณหลวงปู่ ท่าน อบรมสั่งสอนอยู่เสมอ ท่านพูดอยู่เสมอ ถ่ายทอดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นเป็นคำที่ท่านชอบ มีหยุดในหยุด มีนิ่งในนิ่งมีกลางของกลางมีสัมมาอรหังนี่แหละ คือประโยคที่ท่านชอบ ถ้าเราทำสิ่งที่ท่านชอบแล้ว เราก็จะได้เข้าถึงสิ่งที่เราชอบด้วย คือได้บรรลุธรรมที่มีอยู่ในตัวของเรา ตามคำสอนของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนทั่วโลก ให้ตรึกระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างเบาๆสบายๆประดุจท่านยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ประคองใจ ด้วยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหังอย่างนี้เรื่อยไป ท่านก็จะได้เอาเรา เข้าไปเชื่อมกับสายบุญภายใน เชื่อมกับพระรัตนตรัยในตัว เราก็จะได้เข้าถึงธรรมได้ อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ โดยเริ่มต้นจากการ ระลึกนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ